ส่งท้ายนะ ใครอยู่ไม่ถึงไม่ถึงท้ายก็จะไม่ได้ดูวะ ไม่ได้ดูผมเจ๊งนะ เออ ดูสิ มีใครดีดราคาไหม ถ้าดีดไม่ซื้อนะ ไม่ดีด ถ้าดีดปุ๊บไปเลย เออ นี่มีคนมาดักไว้แล้ว โอ้โห เพียบเลย มันใช้กี่ก้อนนะ สิบหกใช่ไหม มา เอ๊ะ เราก่อนนะ ถ้าเราเจ๊งเราจะไปทำอะไรต่อวะ <laughs> เราจะจริงๆว่าหยุดมารอชมเลยนะเนี่ย เฮ้ย มี DY อยู่พอดีเลยอ่ะ มันต้องเท่าไหร่ สี่สิบแปด เราซื้อเผื่อไปเลยนะ ไม่ติดก็ช่างมัน สี่สิบแปด เฮ้ย มันแอร์มันหนาวหนาววะ ก่อนกดมันหนาวอ่ะ โห เก้าห้าเก้า มันจะได้เหรอ เอาเก้า เก้าห้าเก้าอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ยี่สิบสี่ เดี๋ยว สี่สิบแปด ลบ สามสาม เราซื้อสองชุดนะ เผื่อ เผื่อแบบว่ากดปึ๊กแตกปุ๊บเรากดซ้ำเลย เราไม่ต้องช้า เรากดซ้ำต่อเลย เออ กดซ้ำต่อเลย เอ้ย ไม่แอร์มันหนาวหนาวเว้ย เฮ้ย อันนี้เอาไปแปด นี่เอาไปเจ็ด เฮ้ย แอร์มันหนาวหนาวเว้ย เรา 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 เมื่อวานเราไม่ ไม่ ไม่มีลีลาไง วันนี้เราลีลาหน่อย เราแยกนะ เออ เราแยก เราแยก โอ้โห มันก็ หินมันก็เยอะซะเหลือเกิน เราแยกนะ เราแยก เออ เราลีลานิดนึง เออ นี่ มีอีกไหมวะ นี่โอบเราอยู่นี่ เดี๋ยวเราจัดให้มันสวยๆก่อนนะ <laughs> เออ มันจะไอ้นี่เกินไปหรือเปล่าวะ จริงๆเราให้มันเป็นอันเดียวก็ดีกว่านะ มันจะได้ไม่กระตุกไหม เออ ให้มันเป็นชุดเดียวกันนะ เอ้ย ไม่พอดีว่ะ นี่ต้อง ต้องยังไงวะ ต้องอย่างนี้ เอ้ย ไม่พอดี อย่างนี้ เป็นรูปหัวใจ เออ รูปหัวใจ เออ เออ <laughs> เอา ไปพูดร่ำทำเพลง สองชั่วโมงครึ่งแล้ว นะโม <laughs> เดี๋ยวท่องก่อน สวดก่อน อุตส่าห์มาจุ่มในน้ำแล้วนะ เอ้ย เราอยู่แนวไหนวะเนี่ย เอ่อ แนวห้า อืม เอาแนวไหนดีเนาะ เก้าห้าเก้าโอ้มันจะเก้าห้าเก้ามันจะเป๊ะปานนั้นเหรอเออเอาแนวไหนดีวะ เอาแนวติดติดติดครับเดี๋ยวดูก่อน ใจเย็นนะ <laughs> เมื่อวานไปเจ๊งแนวไหนวะแนวสองวะ แนวสองหรือแนวสี่วะ แนวสี่ไม่ค่อยดีหรอก แนวห้า แนวหก แนวสิบสาม สวัสดีครับคุณตั้มเออติดติดติดมันจะติด <laughs> ไอ้ติดแต่มันติดแน่ติดลม <laughs> เอาแนวอะไรดีวะ กลัวจะติดลมมาสิอ่า เอาแนวอะไรดี แนวห้าแนวหกอะ แนวหกไม่ดีแนวสองอะเคยทำก็ดีนะ สิบแปดแล้วกันนะ อ่ะสิบแปดแล้วกัน โอ้ยสิบแปดสัตว์ประหลาดมันเยอะว่ะไม่เอาดีกว่า เอาสิบสามแล้วกันสิบสามแนววันเกิด เออเอา สิบสามแนวแนววันเกิดแล้วกันนะ เดี๋ยวจุ่มน้ำก่อน อ่า ไป ส่งท้ายนะ เอ้ามันยังมีหินอยู่นี่อีกวะเนี่ย ส่งท้ายนะ ติดก็ติดนะไม่ติดก็ไม่ติดนะ <laughs> เอ๊ะมึงพูดยังไงวะ ก็มันไม่ติดนะเนาะให้ทำไงเนาะเออ ขอลีลาหน่อยนะ จริงๆก็ไม่รู้จะลีลาทำไมนะเออ <sighs> ไป สิบหก ลุยครับลุย ตีขึ้นติดขึ้นเออวันนี้มีแต่คนเชียร์ให้ติด มีคนเชียร์ให้ติด ไป ผมทอยเต๋าก่อนนะ ติดติดติด เอ๊ ไม่ติด ใช่ไหมไม่ติด เรียบร้อย <sighs> ลบสามด้วยมีอย่าง MagNeSiuM อาจจะยอม ลองแนวสามพรีเมียมดูครับอ่าแนวสามพรีเมียมเอาไปดู ไม่ไม่ไม่แยกแล้วนะ ไป ไม่มียอมอยู่แล้วนะ อย่ามาแค่หมดนะ เดี๋ยวดูทรงแล้วจะจะไอ ของย่อยพาราจะไม่ได้รับแล้วล่ะ อ่ จบงานนี้ก็เลิกรับนะ ของย่อยพารา แนวสาม สาดเอาตัวมาจุ่มในน้ำแล้วนะ ดูแต้มก่อน ดูแต้มก่อน เฮ้ย ทำไมแอร์มันร้อนงี้เว้ย ตาก็ไม่ค่อยดีนะ ใจเย็นๆนะ โอ้ บวกสิบสามมันใช่หรือ นี่มันจะบวกยังสิบสิบสองมันยังไม่ขึ้นเลยนะ เรียบร้อยนะ สองชุดแล้วนะ คลิกเดียวไม่มีอยู่จริง ใช่ คลิกเดียวไม่มีอยู่จริงนะ ล่อแต้มไม่ต้องมี ไม่ติดนะ อย่า อย่า <laughs> อย่าเล่นกับไฟ จุ่มน้ำท่าทางจะไม่ work ซะแล้ว วี อาร์ ซี ใครเดินไปถอดปลั๊กลุงหน่อย <laughs> เอาแค่หมดนะ คือเมื่อกี้ว่าจะอันนี้อันนี้ตอนนี้ ไม่สนแล้วนะ คือเอาเอาแค่หมด เอาแค่หมด เอาแค่หมด เอาแค่หมดนะ เอาพอยเต๋าหน่อยแล้วกันวะ เอาแค่หมดนะ ไม่ติด เออว่ะ เอาเรื่องจัด ติด แม่มันน่ากดสิบสามขึ้นสิบสี่ซะเหลือเกินนะ แต่ตังค์ไม่พอแล้วนะ อู้ห้าสิบหก บ้าไปแล้ว ไม่พอแล้ว ตังค์ไม่พอแล้ว แอร์เริ่มไม่เย็นแล้ว เล่นที่มี เล่นที่มือร้อนที่หัวอีกแล้วลุงผม <laughs> สิบสี่ ทีมงานบอกว่าอะไรนะ แมปร้อยเก้าสิบท่าเรือ แมปร้อยเก้าสิบท่าเรือ แมปร้อยเก้าสิบมันตรงไหนวะ ฮะร้อยเก้าสิบท่าเรือ แมปร้อยเก้าสิบท่าเรือ ไปตรงท่าเรือตรงนี้เหรอ ฮะมันท่าเรือตรงไหนอะ มันมีท่าเรือด้วยเหรออ๋อนี่เหรอ อ๋อไม่เคยมาเลยนะเนี่ย ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าตรงนี้ก็ตรงนี้อ่ะกดเลย เอ๊ะผมหมดไปกี่ชุดแล้วเนี่ย เมื่อกี้มันหมื่นเท่าไหร่อ่ะหมื่น ชุดนี้ชุดที่สี่ไหม สองพันคูณแปด เออ สี่หรือห้า โหตีจนจำไม่ได้แล้วเนี่ย สิบสี่เค อ๋อตั้งแต่ สิบสี่เค ใช่ไหม เอ๊ะ สิบสี่เค เอ๊ะ สิบหกไม่ใช่เหรอ ตั้งแต่สิบหกอ่ะ ห้ารอบ รอบนี้รอบที่ห้า ติดรอบนี้แล้วมั้ง โอ้ยหัวร้อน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  แค่สิบสองเองเนี่ย ให้ติดทีเถอะติด ถ้าติดปุ๊บจะกดสิบสามต่อเลยเอาจริง ถ้าติดนะ อ่าถ้าติดนะถ้าไม่ติดก็อาจจะอีกอีกจนเงินหมดอ่ะเอออีกน่าจะได้อีกสองทีอ่ะ อ่าจนเงินหมดอ่ะ แล้วก็ ของย่อยพาราก็ งดรับไว้ก่อนนะ <laughs> เพราะเงินหมดแล้ว ซื้อเงินเอ็มมากะจะมาซื้อของย่อยพารานะทำสเตลล่าเรียบร้อย เดี๋ยวขอทอยเต๋าแต้มงามๆสวยๆสักแต้ม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะ เอ๊ แต้มไม่ดีเลยวะ โบ๊ะบะเรียบร้อยนะ ไม่ติดไม่ติดก็ลากอย่างเดียวนะโอ้โหร้อยห้าสิบสี่แล้วอะ อะไรนะเมืองทรายอะ ที่ประจำเทพแท่นเหรอ มันจะไม่ดีมั้ง ผมไปนี่ดีกว่าผมไปแตะขอบฟ้าดีกว่า แล้วจะออกไปแตะขอบฟ้า นี่เราไปแตะขอบฟ้าดีกว่า <laughs> ยังไงอะ ชุดนี้ชุดที่หกนะ แล้วคาดว่าจะมีชุดที่เจ็ด กดจนเงินหมดนะ พูดง่ายๆเอาจนเงินหมด ขออนุญาตออกตี้นะ เออเริ่มร้อนแล้ว เออโยนเต๋าโยนเต๋าหน่อยนะ ถ้าติดแล้วตังพอที่จะกดสิบสามผมจะกดสิบสามต่อนะ ถ้าตังพอ แหก แหก เออเราซื้อหินมาไม่พอว่ะ กดแหกสองครั้งติดเลยเมื่อกี้ จริงๆถ้าเราหินพอกดครั้งที่สามน่าจะติดนั่นน่ะสันนิษฐานไปนะ เมื่อกี้ผมกดรัวๆเลยนะ อ๋อทอยเต๋าหน่อยนะ วันนี้ก็จะนอนเร็วหน่อยนะวันนี้ <laughs> สู้แค่เงินหมดนะ มันจะยาวอะไรเราเงินหมดแล้ว ยาวต่อไม่ได้แล้วนะ แหกนะ สุดท้ายนะ ให้ผมไปซื้อเอาคุ้มกว่านะ เอาจริง สุดท้ายนะ เออ หมดไปกี่ชุดอะ หมดนะ ตั้งแต่หมื่นหมื่นหกใช่ไหม ไม่คุ้มนะ เอาจริงไม่คุ้ม ได้สิบสองก็จริงก็แต่ไม่คุ้ม เพราะว่ามันเสียเงินไปเอาเรื่องอยู่ สิบสองขายเท่าไหร่อ่ะครับ ตอนนี้ก็นี่เนี่ยผมก็ไม่รู้คุณนุบอกพอพอพอ เออ มาติดไอ้ตรง แหงนมองท้องฟ้าเองนะ เนี่ย เลขเหลืองเลขอะไรก็ไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่หรอกนะ เออ สิบสามถึงคุ้ม สิบสามถึงคุ้มเงินที่ไหนล่ะครับ เงินหมดแล้วครับ ไม่มีเงินแล้วครับ และไอ้กันแตก DY ก็แพงแล้วครับ ดึงจนลุงถนัดบ่นแล้วเนี่ย
Nice.
เอาไงดี เดี๋ยวถามในกิวมีใครให้ยืมสักสองพันไหมเนี่ย ใครส่งอะไรมา เอา สนับสนุนมาอีกสอง เอ่อ เออเดี๋ยวผมคืนให้นะ เออ ถ้างั้นอ่ะ เดี๋ยวผมคืนให้สองเม็ด มันต้องสิบสามนะ ยอมไม่ได้แล้วนะ มันมาถึงขั้นนี้แล้วนะ เราจะให้มันอยู่สิบสองแบบนี้ไม่ได้นะ ให้มันเจ๊งกันไปข้าง อย่างน้อยๆมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะ <laughs> มันไม่หายไง แต่กันแตกฉันหาย <laughs> จากกิตกรบอกเอาเรื่อง เอาเรื่องนี้ตอนเนี้ยไปแล้วหมื่นหกเลยมาเอาของเขาเพิ่มอีกนี่ เอาของลุงปู่อีกสองพันไอ้พันเก้ามาเอาของอ่าคุณอาซีอีกสองเม็ดเนี่ย เอาเรื่องแล้วนะตอนนี้ หยุดไม่อยู่แล้วนะ หยุดไม่อยู่แล้ว เออให้มันติดสักทีอ่ะเออมันจะได้จบจบไปนะ ถ้ามันไม่ติดมันก็จะเนี่ย เดือดร้อนชาวบ้านเขาอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ขออนุญาตปิดไมค์ไปกรี๊ดแป๊บนึงนะ ขออนุญาต โอ้โห คุณควอนตัมไม่ทันแล้ว ขอไปกรี๊ดแป๊บนึงได้ไหม โอ้ย อยากจะกรี๊ดเหลือเกิน ได้กำไรคืนนะ ได้ทุนคืนใช่ไหมอย่างเงี้ยผมได้ทุนคืนใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ก็รวมเบ็ดเสร็จอะง่ายๆ ก็คือต้นทุนผมหมื่นหกผมยืมอ่าลุงลุงโฮมาพันเก้า ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมเครื่องคิดเลขก่อนหมื่นหก หมื่นหกผมยืมลุงโฮพันเก้า แล้วก็ยืมของอ่าคุณอาซีมาอีกสามร้อยทั้งหมดเราหมื่นแปด หนึ่งหมื่นแปดพัน เอ็ม แต่ผมได้บวกสิบสามมา แล้วกันแตกยังอยู่ ทีเดียวติดกับท่าน นั่นแหละ คนเราต้องอยู่ที่ความหวังนะ